กวนเขานี่เป็นที่หนึ่ง
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ แม่เพิ่งนอนตอนเช้า เด็กหน่อยนอนอิ่มแล้วก็กวนเขา มือหน่อยๆคั่วหาหยัง สังเกตมือน้อยมึง กวนเขานี่เป็นที่หนึ่ง พี่ตีก็ตื่นแล้วพี่ตี เพิ่นสิว่าแม่ลุกแม่หนูหิวเพิ่นสิว่าจังเนาะ สายแล้วสายแล้ว เฮ็ดจั่งใดเอ้า แม่เพิ่งได้นอน พุ่น อ่อนเขาอ่อนเขา ตอนกลางคืนแม่ยืนเฝ้าลูก เปลี่ยนเวรกันยืนเฝ้ากัน ของแท้ ตื่นแม่ตื่น มันแกล้งแล้ว กวนทั้งหน้าบ่ตื่นสิไปกวนข้างหลังเขาแล้วบัดนี้เนาะ หูกางเลย แม่ตื่นแม่ แม่ตื่นแม่ มันเช้าแล้วเลย แม่มืนตาแล้วแต่บ่ทันลุก มันสวยแล้วเด้อแม่เอ้ย แม่เอ้ย แม่เอ้ย มันสายแล้วเด้อ แจ้งแล้วเด้อ แม่คือบ่ลุก ไปกวนข้างหลังอีกแล้ว ตื่น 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 แม่กำลังได้นอน หากวนเขา แม่นอนก็ไปกวนแม่ เด็กตัวป่วน แต่อิงนอนอิ่มแล้วเด้ สิแก้ขาให้ เดี๋ยวหนูจะปล่อยขาให้ เสียงพี่ปีร้องแม่จะลุกแล้ว พี่ปีได้ยินเสียงรถมอไซค์ พี่ปีเลยฮ้อง นี่ ตื่นแล้ว มือน้อยๆ เพิ่นสิดีใจแท้เนาะ แม่ตื่นแล้ว พี่ปี พี่ปีปลุกแม่เก่งมากเลย ขอบคุณพี่ปีนะคะ ที่ปลุกแม่ แต่ว่าติเนาะ เบิ่ง เบิ่ง จะแม่นอ่อนเก่งนี่ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆ สำหรับคลิปนี้ บายบายจ้า อย่าลืมนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจนะคะ